สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปกันด้วยนะครับผม ในวันนี้เราจะมาประกาศรับซื้อ เหรียญหนึ่งบาทพระเศียรเล็ก หลายๆคนคงไม่เชื่อนะครับว่าเหรียญหนึ่งบาทพระเศียรเล็ก อาจจะมีราคาที่สูงนะครับเก่าๆแบบนี้ ต้องบอกกับเพื่อนๆ เอฟ ซี อย่างนี้นะครับว่าเหรียญหนึ่งบาทเก่าๆแบบนี้ มีราคาเล่นสูง ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่ขอให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับดูคลิปให้จบก่อน เหรียญนี้เป็นเหรียญปกติธรรมดาแน่นอนนะครับ มีราคาขาย มีราคาซื้อ มีราคาประมูล แต่ทำไม เหรียญหนึ่งบาทพระเศียรเล็ก ปีนี้พศนี้ ถึงมีราคาเล่นที่สูง ให้เพื่อนๆดูสภาพความเก่าของเหรียญนะครับ ในส่วนของด้านหน้าเราก็จะเห็นเป็นพระบรมรูปของ ในหลวงในรัชกาลที่เก้า หรือที่นักสะสมเขาเรียกกันว่าบล็อกพระเศียรเล็ก สภาพเก่าๆสวยงามเลยนะครับผม ทีนี้นะครับ ปีที่ มันมีราคา เล่นกันถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็คือปีนี้นะครับ จะเป็นเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ เก้านะครับผม จากปีสี่สิบเก้ามาถึงปีพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ก็เป็นระยะเวลากว่าสิบเจ็ดปีนะครับ ในต่างประเทศนะครับ มักจะชอบเหรียญเก่าๆเหรียญโบราณนะครับผม เหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่แร แล้วก็มีราคาเล่นที่ค่อนข้างสูง ชาวต่างชาติชาวต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งหรือว่าจะเป็นชาวจีนนะครับ ก็ต่างชื่นชอบในเรื่องของเก่าไม่ว่าจะเป็นวัตถุโบราณอย่างซากฟอสซิลอ่าอย่างที่ผมเคยบอกไปขวดไวน์ แพงๆหายาก หรือแม้แต่จะเป็นฝาเบียร์ที่หายาก ซึ่งฝาเบียร์หายากในบางรุ่นนะครับ เล่นกันไปถึง หนึ่งหมื่น อ่า หนึ่งหมื่น ดอลลาร์เลยนะครับผม หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ราวๆประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะครับ ประมาณ สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นหกพัน อ่าแล้วแต่ช่วงนั้นว่าอัตราค่าเงินบาท ที่นำมาแลกเปลี่ยนของไทยเราเนี่ย อาจจะมีค่าแข็งตัวหรือไม่ ถ้าค่าแข็งตัวก็จะอยู่ราวๆประมาณสามสิบสี่บาทประมาณนี้ ถ้าเงินบาทอ่อนตัวก็จะอยู่ที่ประมาณสามสิบหกบาทต่อหนึ่งดอลลาร์ ดังนั้นนะถ้าเป็นอ่า หนึ่งหมื่น ดอลลาร์เนี่ยก็จะเป็นเงินไทยประมาณ สามหมื่นหกพัน สามหมื่นห้าพัน ราวๆนี้ จริงๆฝาเบียร์ต่างประเทศนะครับ ถ้าเป็นของเก่าๆเนี่ยชาวต่างประเทศเนี่ยจะเรียกกันว่าอ่าเป็นฝา very rare นะครับผม very rare ก็คือเป็นฝาที่อ่าหายากมากๆเลย แต่ไม่ใช่ฝาแบบของไทยเรานะครับผม ของไทยเรานะก็จะมีแค่บางอย่างนะครับที่มีราคา ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหน อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับฝาเบียร์ฝาขวดน้ำอัดลมที่มันมีราคาสูง ให้เพื่อนๆคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลย ผมว่ามันเป็นเรื่องของสะสมที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว แต่ในวันนี้นะครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคน เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนที่มีเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ขอสภาพเก่าๆแบบนี้นะครับ ขอสภาพเก่าๆแบบนี้ มีราคาประมูลกันอยู่ที่ราว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ซึ่งผมรับซื้อเริ่มต้นอยู่ที่ราวๆ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เพื่อนๆ เอฟ ซี คนไหนที่มีเหรียญหนึ่งบาทพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ให้เพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย ซึ่งผมจะนำเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ไปเข้าร่วมประมูลที่กำลังจะเกิดขึ้น ตอนนี้นะครับใครที่เร็วใครก็ได้ไปนะครับผม เพราะว่าผมรับเหรียญหนึ่งบาทปีสี่เก้าจำนวนจำกัด จำกัดอยู่ที่ราวๆหนึ่งร้อยเหรียญแรกเท่านั้น ใครที่มีเหรียญหนึ่งบาทปีสี่เก้าเก่าๆแบบนี้นะครับ ใหม่ๆยังไม่ซื้อนะครับ เพราะว่าเนื่องจากชาวต่างชาติ ชาวต่างประเทศ มักจะนิยมชื่นชอบของเก่ามากกว่าของใหม่นะครับ ดังนั้นถ้าใครมีเหรียญเก่าๆแบบของผมนะครับ สามารถนำมาขายให้กับทางช่องของผมได้ในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับผม ก่อนจะจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วย เพื่อนๆ จะได้ไม่พลาดโอกาสในการซื้อขายเหรียญกับเราเป็นคนแรกๆนะครับผม ซึ่งแต่ละเหรียญที่ผมรับซื้อนะมีราคาสูงแล้วก็รับจำนวนจำกัดนะครับ ดังนั้นนะถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดโอกาสในการขาย ให้แนะนำให้เพื่อนๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วรับชมคลิปทุกคลิป อาจจะได้นำเหรียญที่เราประกาศรับซื้อมาประกาศมาขายให้กับทางช่องเรา ในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ